สวัสดีครับเกเกษตรหมูพอเพียงวันนี้เป็นโอกาสดี มามาเจอเจ๊ใจดี ถือว่าเป็นญาติกันแล้วครับ อยู่อยู่อำเภออะไรครับผม
อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ตอนนี้ที่สวนทำอะไรครับ
ที่สวนนะคะกำลังจะทำเอ่อรีสอร์ทนะคะอ่าเป็นแบบสวนผสมอะค่ะ มีผลไม้นานาชนิด แล้วก็มีเอ่อต้นไม้ที่เป็นต้นโบราณนะคะ มี
ตอนนี้ได้ได้อะไรจากของเกษตรหมูมาปลูกให้
เอ่อวันนี้ได้ไอเนี่ยค่ะลำไยแล้วก็มีชมพู่แล้วก็มีลิ้นจี่
อืม
นะคะ ขอบคุณมากๆเลยปลูกปลูกแล้วเนี่ยก็คือว่าน่าจะออกลูกดกเพราะว่าคนปลูกอารมณ์ดี
อืมขอบคุณครับ
<chuckles>
สุดสุดยอดครับ ถ้าใครอยากแวะมามาชมมามีบ้านพักผ่อนด้วยอยู่อยู่ที่เขตไหนครับ
อยู่เอ่ออ่าตำบลหนองบัวหมู่หนึ่งอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะเดินทางจากตัวเมืองประมาณสิบห้านาทีนะคะจะได้บ้านสวนแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ได้ความรู้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้กำลังทำบ้านสวนแบบ
ใช่
เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับผมนี่ครับ ตอนนี้เริ่มทำได้ถือว่าสุดยอดเนาะตามรอยพ่อหลวงเนาะ
อ่าตั้ง ค่ะ
พูดมาโอ้ย
ตั้งชื่อไว้นะคะว่าบ้านสวนสุขอนันต์อ่ารีสอร์ทค่ะ
ครับ
อ่าสุขก็คือสบายกายสบายใจอนันต์ก็คือมากมายมาอยู่ที่นี่นะคะท่านจะสบายกายสบายใจมากมายเลยค่ะ <chuckles>
แล้วแล้วจะเปิดกิจการหรือเปิดใช้บริการประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณอ่าต้นเดือนมกราค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ช่วงต้นปีใหม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะอาจจะประมาณปลายปลายธันวา
ครับผมขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับทำอะไรก็ให้เฮงๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ร่ำๆรวยๆครับสาธุครับผม ครับผมนี่ครับบรรยากาศครับภายในสวนครับผมตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมตอนนี้มาชมบรรยากาศในสวนครับผมนี่ก็มีปลูกลำไยของเกษตรหมูพอเพียงครับปลูกสวยงามจะปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศครับผม ข้างหลังก็เป็นภูเขาครับ วิวสวยงามครับ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงสะพานรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมแม่นบ่เหนื่อยเหนื่อยไหมจ๊ะ
<chuckles> นี่นี่ค่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะ
เขาบอกให้ร้องเพลงก็หายเหนื่อยเลย
<chuckles>
ร้องเพลงร้องเพลง
เห็นน้องเพลงด้วย
<laughs> เออร้องเพลงไปด้วยมันจะไม่หายเหนื่อย
<chuckles>
อืม
อืม
ครับ นี่ครับ ทีมงานครับ ทีมงานเข้มแข็ง อืม ไม่เหนื่อยครับ ครับสุดยอดครับผม สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง